ที่นี่วัดพระธาตุดอยกูเบี้ย
ตำบลเวียงกาหลง
อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย อยู่ครึ่งทางระหว่างเชียงใหม่ไปเชียงรายนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ที่นี่มีอนุสาวรีย์พ่อขุนมังรายมหาราชได้ประดิษฐานอยู่ที่นี่เนิ่นนานมาแล้วนะคะ แต่ที่ผ่านมาอาจจะมีคนรู้จักน้อย เพราะมีหลายช่วงเวลาที่ผ่านมา วัดและสถานที่แห่งนี้ได้ถูกปล่อยรกร้าง ขาดการดูแล แต่เมื่อในระยะไม่ถึงสิบปีที่ผ่านมาในขณะที่เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันพระอาจารย์ชนะชัยชยานันโทได้รวบรวมสภากำลัง แรงกายแรงใจและพลังศรัทธาของชาวบ้าน และผู้ที่มีความเคารพศรัทธาในพ่อขุนมังรายมหาราชของพวกเรา ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและค่อยเป็นค่อยไป จนถึงณเวลานี้สถานที่แห่งนี้ก็พร้อมแล้วที่จะรองรับผู้ที่ศรัทธาในตัวพระองค์ได้แวะมาเยี่ยมเยียนและสักการะบูชานอกเหนือจากงานพิธีบวงสรวงที่จะมีการจัดขึ้นประจำทุก
ช่วงประมาณ
เดือนมีนาคมของทุกปีนะคะ หากมีโอกาสติดตามเพจของทางวัดแล้วก็แสดงความเจตจำนงร่วมทำบุญกันในช่วงเวลานั้นก็สามารถมาเยี่ยมเยียนสักการะบูชาพระองค์ท่านได้ที่นี่
ทุกวันและเวลาปกตินะคะ
องค์พ่อขุนมังรายมหาราชมีความสำคัญกับอำเภอเวียงป่าเป้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสมัยที่กุบไลข่านเรืองอำนาจ ในสมัยนั้นสงครามมองโกเป็นที่น่าหวาดกลัวหวาดระแวงต่อดินแดนสุวรรณภูมิเป็นอย่างมากจนเป็นเหตุให้สามอาณาจักรที่เป็นสหายกันนะคะ ได้จับมือกัน เพื่อผนึกกำลังสร้างความเข้มแข็งนะคะ เพื่อเอ่อป้องกันรุกรานจากกุบไลข่านในสงครามมองโก ซึ่งพระสหายทั้งสามพระองค์นั้นที่จับมือกันก็ได้แก่พ่อขุนมังรายมหาราช พ่อขุนรามคำแหงมหาราช และพ่อขุนงำเมืองแห่งภูกามยาวนะคะ รวมสามอาณาจักรที่จับมือกันนะคะ คืออาณาจักรล้านนา อาณาจักรสุโขทัย และอาณาจักรภูกามยาวนั่นเองนะคะ และช่วงนั้นเองนะคะ จึงได้มีการไปมาหาสู่กันระหว่างสามอาณาจักรนี้นะคะ ได้สันนิษฐานว่าที่เวียงกาหลงนะคะ ก็เป็นจุดสำคัญแห่งหนึ่งนะคะ ที่มีการพบปะพูดคุยประชุม แล้วก็วางแผนการตั้งรับป้องกันประเทศ ป้องกันอาณาจักรจากมองโกด้วยซึ่งเป็นต้นกำเนิดของยอดขุนพลเวียงกาหลงนั่นเองและก็พบว่าช่วงเวลานั้นหลังจากที่สงครามมองโกสงบลงนะคะ กองทัพกุบไลข่านยกทัพกลับไปนะคะ ทางเมืองจีนเป็นไทยจากกุบไลข่านก็มีการมาเชื่อมสัมพันธไมตรีนะคะ จึงมีการค้นพบว่าที่เวียงกาหลงมีเตาเผา แล้วก็เจอเศษกระเบื้องนะคะ ที่มีลวดลายที่ได้รับอิทธิพลมาจากเมืองจีนมากมายนะคะ มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ปรากฏมากมายที่นี่นะคะ เหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่สนใจเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ เป็นความรู้นอกตำราที่พวกเราไม่เคยได้เรียนกันในห้องเรียนนั่นเองค่ะ และสำหรับสายมูนะคะ การขอพรถ้าขอเกี่ยวกับความรักให้มาขอที่พญานาคสามเสียนตรงบันไดทางขึ้นพระธาตุดอยกูเบี้ยนะคะ และกับพ่อปู่แม่ย่านะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันกับอนุสาวรีย์พ่อขุนมังราย ส่วนการงานเอาชนะศัตรูคู่แข่งนะคะ ให้ไปขอที่องค์พ่อขุนมังรายได้เลยหรือขอโชคขอลาภขอได้เยอะแยะเลยค่ะ
นะคะ
ขอได้หลายอย่าง
ถ้าใคร
ที่มีบุญสัมพันธ์กับท่านมาก่อน ท่านจะให้โชคและก็ให้ความสำเร็จแน่นอนค่ะ หรือขึ้นไปบนวัดนะคะ ร่วมทำบุญกับเจ้าอาวาสวัด ไปขอพรที่วิหารหลังใหม่ เพราะมีไม้ตะเคียนของแม่จำปาทองนะคะ ที่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิหารหลังนั้นไปแล้วแล้วก็ยังมีพ่อปู่ฤาษีชีวกนะคะสำหรับคนที่นับถือสักการะบูชา
นะคะ
แล้วก็ขอพรเรื่องสุขภาพค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ อย่าลืมไปกราบไหว้สักการะบูชา องค์พระธาตุกูเบี้ยนะคะ พระธาตุนี้นะคะมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเคยมีการขุดพบเบี้ยเงินของคนโบราณโบราณข้างในนี้นะคะต้นเหตุที่ทำให้ชาวบ้านเรียกกันว่ากูเบี้ย
เป็น
ซึ่งในอดีตเนิ่นนานมาแล้วยังเป็นที่สงสัยนะคะ ว่าแท้จริงแล้ววัดแห่งนี้นะคะเก่าชื่อเดิมชื่ออะไรกันแน่
ชื่อ
มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความเชื่อว่าจะมีพระธาตุวิ่งไปมาตอนกลางคืนในวันสำคัญ มีชาวบ้านแล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติธรรมเห็นกันหลายรายแล้วนะคะ สามารถไปขอพรณจุดนี้สำคัญที่สุดของวัด อย่าลืมแวะทำบุญกับพระอาจารย์ชนะชัยชยานันโทกันด้วยนะคะ เข้าไปในเพจ Facebook ของทางวัด พิมพ์ Google พระธาตุดอยกูเบี้ย อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ